เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสิบ เมื่อยมือ เท่าไหร่แล้วนะ สวัสดีค่ะ วันนี้ View Cosmetics จะมาทดสอบสเปรย์แอลกอฮอล์แบบการ์ดขนาด ยี่สิบมิลลิลิตร ตัวนี้ค่ะ ว่าฉีดได้ทั้งหมดกี่ครั้งนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสเปรย์แบบการ์ดหรือหลายคนอาจจะเรียกว่าเป็น pocketspray หรือตลับสเปรย์แอลกอฮอล์แบบพกพานะคะ ตัวนี้เนี่ยจริงๆมีมาตั้งแต่ปลายปี สองพันสิบแปด แล้วค่ะ แต่ว่าเขานิยมเอาไปใส่เป็นน้ำหอมนะคะ มีเอาไปใส่แอลกอฮอล์บ้างค่ะ แต่ว่าช่วงโรคระบาดโควิด สิบเก้า นี้นะคะ ฮิตมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ในไทยก็ทำออกมากันเยอะแล้วนะคะ แล้วก็มีการเคลมว่าฉีดได้เท่านี้ครั้งนะคะ วิวก็เลยจะมาทดสอบค่ะว่าตัวเนี้ยฉีดได้ทั้งหมดกี่ครั้งค่ะ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาเริ่มกันค่ะ อันดับแรกขอใส่ถุงมือก่อนนะคะ เพราะว่าแอลกอฮอล์เนี่ยมันจะทำให้ผิวมือเราแห้งนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะวิวจะฉีดใส่ตัวนี้ค่ะ บีกเกอร์นะคะ เพราะว่าฉีดใส่บีกเกอร์เสร็จเนี่ยเราก็จะเอาไปเติมใส่ขวดแล้วก็กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าถ้าฉีดไปจนหมดเนี่ยเสียดายนะคะ พร้อมค่ะ อันดับแรกเรามาแกะก่อนนะคะ อันนี้ซีลมาใหม่ๆเลยนะคะ บรรจุ ยี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ อ่า นี่นะคะ เราจะมาทดสอบว่ามันฉีดได้ทั้งหมดกี่ครั้งค่ะ ขอเริ่มเลยนะคะ นี่นะคะ ฉีดใส่นี้ มานับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ให้เห็นชัดๆค่ะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ หกเอ็ด หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดเอ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า
เจ็ดห้าแล้วค่ะ เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสิบ เมื่อยมือ เท่าไหร่แล้วนะ แปดสิบใช่ไหม แปดเอ็ด แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า
แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า เก้าสิบ เก้าเอ็ด เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยแล้วนะคะ ต่อค่ะ ร้อยหนึ่ง ร้อยสอง ร้อยสาม ร้อยสี่ ร้อยห้า ร้อยหก ร้อยเจ็ด ร้อยแปด นับเป็นเก้าแล้วกันนะ เก้าสิบ
สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ หกเอ็ด หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดเอ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสิบ แปดเอ็ด แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า เก้าสิบ เก้าเอ็ด เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปดเก้าเก้าหนึ่งร้อย
นี่คือ สองร้อย ครั้งแล้วนะคะ มาดูกันต่อค่ะ เริ่มนับหนึ่งใหม่นะ แต่ได้ สองร้อย แล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าขอเปลี่ยนมือค่ะ สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่
ยังเหลือนะ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ อ่า สองร้อยห้าสิบ แล้วค่ะ ยังเหลือ
ห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดสิบแปดเอ็ดแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าเก้าสิบเก้าเอ็ดเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าหนึ่งร้อย
สามร้อย ครั้งแล้วค่ะ ยังเหลือ แสดงว่ามันมากกว่านั้น ขอนับหนึ่งใหม่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก
อุ๊ย หมดแล้ว อืม ยังเหลืออีกนิดนึงอ่ะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า อุ๊ย หมดจริงค่ะ กดไม่ออกแล้ว ตะกี้มันน่าจะประมาณ ยี่สิบห้า เนาะ ก็คือได้ประมาณ สามร้อยยี่สิบห้า ครั้งนะคะ เย้ สรุปว่าสเปรย์แอลกอฮอล์แบบการ์ด ยี่สิบมิลลิลิตร ตัวนี้นะคะ จะฉีดได้ประมาณ สามร้อย นะคะ บวกลบประมาณ ยี่สิบห้า ครั้งค่ะ เพราะฉะนั้นแบรนด์ที่เขาเคลมกันว่าฉีดได้ สามร้อย ครั้งเนี่ย โอเคเลยนะคะ สำหรับใครที่สนใจแพ็กเกจสเปรย์แบบการ์ดนี้นะคะ หรือว่าสนใจทำแบรนด์เป็นของตัวเองเนี่ย ก็สามารถติดต่อ View Cosmetics ได้เลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่สนใจนะคะ ว่า spraycard แบบนี้มันฉีดได้ทั้งหมดกี่ครั้งนะคะ แล้วพบกับ View Cosmetics ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ